รุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นถางหญ้าก็ได้นะครับผมตัดกิ่งไม้ก็ดีนะครับผมเดี๋ยวไปชมคลิปกันนะครับผมนะฮะ
สำหรับคลิปนี้นะผมผมก็จะรีวิวคร่าวๆให้ดูนะครับผมอย่างที่พูดนะครับผมถางหญ้าใช้ได้ดีมากนะครับผมตัดกิ่งไม้นะครับผมสะดวกสบายนะฮะอันนี้เป็นต้นสาบเสือนะครับผม เป็นพุ่มเป็นกอแบบนี้ก็สามารถตัดแต่งกิ่งมันได้นะครับผม มีดเนี่ยเป็นใบมีดเหล็กแมงกานิสอย่างดีนะครับผม ดูครับต้นมะขามนะฮะพี่ๆทุกท่านนะครับผมอยากให้ได้ลองใช้ดูนะครับผมว่ามันแข็งแรงจริงมันทนทานจริงนะครับผม กิ่งใหญ่ๆแบบนี้นะผมมะขามนี่ก็ถือว่าเป็นกิ่งที่เหนียวมากนะครับผมอ่านี่นะฮะ เป็นข้อเป็นตามันก็สามารถนำไปแต่งกิ่งได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกลำไยนะครับผมกิ่งไม้องุ่นในสวนนะครับผมในไร่เรานะครับผม เนี่ยแบบนี้ก็ตัดแต่งกิ่งได้นะครับผมไม้ขนาดนี้นะครับผม อ่าที่สำคัญนะครับผมตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับผมทุกท่านจับต้องได้นะฮะ รุ่นนี้นะครับผม ดูครับผมหลังจากที่ใช้งานแล้วนะครับผม สินค้าจะบิ่นไหมนะฮะ ฮะไม่บิ่นเลยนะครับ